สวัสดีค่ะ Ning Stronger Me วันนี้พาทัวร์ Amway Click แอปพลิเคชันสำหรับการซื้อสินค้า Amway ทางออนไลน์ง่ายๆ ในแอปเดียวนะคะ วันนี้หนิงจะพาทุกคนมาดูหัวข้อที่สำคัญอีกหนึ่งหัวข้อนะคะ เป็น SOP ค่ะ Standing Order Promotion นะคะ เรียกว่าเป็นโปรโมชั่นแบบซื้อต่อเนื่องนะคะ สามารถที่จะเลือกโปรโมชั่นได้จากหัวข้อตรงนี้นะคะ ในหน้าหลักนะคะ จะอยู่ตรงประมาณกลางๆนะคะ เรากดคลิกเลือกเข้าไปได้เลยนะคะ ในนี้นะคะเราจะมีอีก 3 คอลัมน์ด้วยกันนะคะ ก็คือ SOP ทั้งหมด SOP ของฉัน แล้วก็ SOP ของ downline ในกรณีคนที่เป็น ABO นะคะ Amway Business Owner หรือเป็นที่เราเรียกว่าเป็นนักธุรกิจ Amway นะคะ เราสามารถที่จะดู SOP ของ downline นะคะ เพื่อช่วยเตือน downline นะคะ กรณีที่เขาเนี่ยมีช่วงที่สั่งซื้อแล้วกำลังที่จะได้ในเดือนที่ 6 หรือเดือนที่ 12 ที่เป็นส่วนลดนะคะ เราสามารถที่จะช่วยเตือนเขาได้นะคะ เพื่อช่วยกันรักษาสิทธิประโยชน์นะคะ ให้กับทุกคนในองค์กรของเรานะคะ เรามาดู SOP กรณีที่เราสมัครไปแล้วนะ อันนี้นะคะ มันจะคลิกเข้ามาแล้วเจอหน้า SOP ของฉันก่อนเลยนะคะ เราเลื่อนมาดูได้อ่ะเนี่ยหนึ่งของหนิงนะคะหนิงก็สมัครไว้หลายอันนะคะ เวลาที่สมัครไว้แล้วเนี่ยนะคะ บางทีเราอะซื้อแล้วนะคะ ครั้งที่ 1 ใช่ไหมเดือนที่แล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็น1/6นะคะ หนิงเลือกซื้อแบบ 6 เดือนนะคะอ่ะในเนี้ยมันจะเขียนเลยว่าเดือนนี้เรายังไม่ได้ซื้อเราลองคลิกเข้าไปดูนะคะ พอคลิกเข้าไปเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าซื้อครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เดือนที่ 2 คือเดือนนี้ธันวาเรายังไม่ได้กดซื้อใช่ไหม ถ้าเราจะกดซื้อก็ให้กดคำว่าใส่ตะกร้าลงไปที่ข้างล่างนะคะ ทางด้านขวามือได้เลย ถ้าเราซื้อต่อเนื่องค่ะธันวา มกรากุมภามีนานะคะ และเมื่อถึงเดือนเมษาเนี่ยเราจะได้รับส่วนลด 50% ก็คือครึ่งราคานั่นเองในเดือนเมษาค่ะเดือนที่ 6 ถ้าในเดือนนั้นนะคะ เราซื้อโปรโมชั่นใดๆก็ตามนะคะ ที่มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของหนิงก็คือ Herbal Mix อยู่ในโปรโมชั่นนั้น สามารถที่จะกดคลิกเข้ามาในนี้นะคะ เพื่อขอผ่อนผันเพื่อขอผ่อนผันเราลองกดเข้าไปดูซินี่ฮะเขาบอกเลยว่าคุณต้องซื้อชุดโปรโมชั่นที่เกี่ยวข้องกับรายการ SOP ให้มีจำนวนสินค้ามากกว่าหรือเท่ากับในรายการ SOP ให้เราลองเข้าไปเลือกสิคำสั่งซื้อที่ผ่อนผันได้อะลองคลิกดูซิมีไหมนะคะ ถ้ามีเขาก็จะ เลื่อนขึ้นมาให้เรากดเลยแต่ถ้าไม่มีเราจะไม่พบรายการ SOP ที่ผ่อนผันได้นะคะเราก็คลิกกลับไปแค่นั้นเองเราสามารถจะเช็คได้นะคะเพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ของตัวเราเอง ถ้ากรณีที่เราไม่ผ่อนผันนะคะเราก็กดสั่งซื้อหรือถ้าเราแน่ใจว่าโอ้เราไม่ต้องการที่จะรับ SOP อันนี้แล้วเราก็กดยกเลิกชุด SOP นี้ได้นะคะ ทีนี้เราถอยกลับไปนะคะลูกศรกลับนะคะไปนะเราสามารถที่จะเลือกสั่งซื้อได้แบบเนี้ยเราก็ดูได้เลยนะคะเดือนไหนที่ครบนะคะเราก็ต้องรีบกดซื้ออย่าลืมนะคะ สิทธิประโยชน์ของเราเองนะคะแต่ถ้ามีความผิดพลาดยังไงเนี่ยให้เข้าไปพบกับ พนักงานของเรานะคะที่ Amway Shop ให้เขาช่วยเช็คแล้วก็ตรวจสอบให้เราได้นะคะ เรามาดู SOP ทั้งหมดกันค่ะหนิงจะพาทุกคนทัวร์เลยนะว่า SOP ทั้งหมดตอนนี้มี SOP ของอะไรบ้างที่สามารถซื้อได้นะคะเรามีแบบไหนบ้างนะมาดูกันนะคะ ที่เราเห็นในหน้าจอนี้คือ SOP ทั้งหมดเลยเห็นไหมแถบที่มันขึ้นเป็นแถบสีน้ำเงินคาดอยู่ที่ตรงหัวว่า SOP นะคะ Body Key ค่ะมีแบบซื้อ 6 ครั้งนะคะในเดือนที่ 6 ก็รับส่วนลดครึ่งราคาเลยนะคะ 50% สมมุติว่าเราจะเอา SOP ตัวนี้นะคะ เราก็คลิกเข้าไปนะคะคลิกเข้าไปปุ๊บนะคะ นะคะเขาจะบอกราคาบอกรายการทั้งหมดและมีให้เลือกค่ะเลือก2แบบก็คือ แบบ6ครั้งค่ะก็คือซื้อต่อเนื่อง6เดือนเดือนละ1กล่องเป็นกลิ่นเดิมตลอดเลยนะคะ พอถึงเดือนสุดท้ายเดือนที่6ได้รับครึ่งราคา และอีกหนึ่งแบบก็คือกินยาวไปทั้งปีเลยนะคะเราจะได้รับ ส่วนลดนะคะ2ครั้งนะคะเป็นพิเศษนะคะ2ต่อก็คือซื้อต่อเนื่องไปนะคะในถึงเดือนที่10นะจะได้รับส่วนลด 20% อันนี้1ครั้งแล้วนะถ้าเดือน11ซื้ออีกนะคะ เราจะได้รับ ฟรีทันทีอีก1ชิ้นเลยค่ะในเดือนที่11ก็คือเอาไว้กินในเดือนที่12นะคะและเราสามารถจะต่อ SOP นี้นะคะสมมุติว่าเราสมัครไว้เดือนธันวานะ แล้วเราก็ซื้อต่อไปเรื่อยๆมกรา66ไปจนถึงกันยาเดือนกันยา66เราจะได้รับส่วนลด 20% ก็คือเดือนที่10และพอเดือนที่11เดือนตุลาคมเราไปซื้อ1กล่องค่ะ 1,600 บาทแถมมาให้ฟรีๆอีก1กล่องเป็นกลิ่นเดียวกันทั้งหมดนะคะ เพื่อเอาไว้กินในเดือนที่12ด้วย โอเค ทุกคนน่าจะเคลียร์ตรงนี้นะ อ่ะเราก็เลือกเข้ามา ถ้ากรณีที่เรานะคะเข้ามาแล้วอ้าว ขอลองเปลี่ยนสินค้าได้ไหมเปลี่ยนได้ค่ะ ก็คือครั้งแรกครั้งเดียวเนี่ยเราสามารถจะมาเลือกได้บอดี้คีมี 4 กลิ่นด้วยกันมีโกโก้ กล้วยกาแฟชานมอ่ะแล้วก็คลิกเลือกนะคะสมมุติว่าเราเลือกเป็นอ่ะหนิงขอเลือกเป็นชานมแล้วกันนะคะ เราเลือกชานมปุ๊บเลือกนะคะ ตรงนี้ค่ะเราสามารถที่จะสมัครให้กับตัวเราเอง เริ่มเดือนไหนกำหนดได้เลยตรงนี้นะคะ หรือสมัครให้กับ downline ค่ะ กรณีที่ downline ยังทำไม่เป็นและเขาก็แจ้งเรามานะคะ เราสามารถเข้าไปช่วยดำเนินการให้เขาได้ตรงนี้นะคะ ถ้ากรณีสมัครให้ downline อ่ะเราก็คลิกปุ๊บมันจะขึ้นเลยว่าเลือก downline ที่ต้องการสมัครให้แล้วก็คลิกเลือกนะอ่ะสมมุติหมาม้านะคะหนิงจะสมัคร SOP ตัวนี้ให้หมาม้าหนิงก็พิมพ์ชื่อนะคะ บางคนเรานึกชื่อเขาไม่ออกใช่ไหม เรานึกมาได้แค่คำเดียว เอ๊ะเขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไรนะ เราก็ลองพิมพ์นะ เห็นไหมขึ้นมาให้เราเลือกเลยนะคะ สมมุติว่าหนิงเลือกซื้อให้ คนกลางนะคะ 603 6,000ตรงนี้หนิงกดเลือกนะคะพอเลือกปุ๊บนะคะก็ให้กดตรงสมัครตรงนี้เริ่มรอบสั่งชุด SOP นี้ให้อัตโนมัตินะคะเราก็คลิกคำว่าสมัครก็จะขึ้นมาในโปรไฟล์ของหมาม้าเลยนะคะแต่ถ้ากรณีนี้เราแค่สาธิตนะ เราก็ถอยกลับไปอ่ะ กลับไปดูนะคะ เห็นไหมว่าตรงนี้มีเยอะแยะเลยนะคะ Body Key ทั้ง 4 รสชาตินะคะอ่ะชุดแพ็คค่ะ ชุดแพ็คนะคะ W Pack Vital Pack Concentrate Pack นะคะราคาแพ็คละ 1,400 บาท แล้วก็มี Probiotic W 1,500 บาทนะคะ Herbal Mix 1,500 บาท Nutrilite Collagen 1,500 บาท Probiotic นะคะตัวนี้เป็น Probiotic ที่ กินได้กับทุกคนเลยนะคะก็ 1,500 บาท True Beauty True Mist Powder นะคะแบบผงนะ 1,000 บาทนะคะแล้วก็เป็น True Mist ชนิดเม็ด 1,950 บาท Double X ชนิดเติมหรือว่า refill นะคะ Double X ชนิด refill 4,080 บาทอ่ะเดี๋ยวตัวนี้หนิงหนิงขอเข้าไปให้ดูนะคะ เพราะเขาเนี่ย1กล่องเนี่ยเขากินได้ 2 เดือนอยู่แล้วนะคะ เขาก็จะมีแบบเดียวก็คือทุก 60 วันก็คือทุก 2 เดือนเนี่ยสั่ง 1 ครั้งก็หมายความว่าโปรโมชั่นนี้หรือ SOP อันนี้จะเป็นแบบ 1 ปีนะคะเพราะซื้อเดือนเว้นเดือนอยู่แล้วนึกออกไหมเห็นไหมคะ ถ้าเราเริ่มซื้อธันวามกราไม่ต้อง เพราะว่าในเดือนธันวาเนี่ยตัว refill เนี่ยมันมีมาให้ 2 ชุดสำหรับ 60 วันอยู่แล้ว เราก็ข้ามไปซื้อเดือนกุมภา เมษามิถุนาสิงหาและก็ตุลาในเดือนตุลาก็จะได้รับ 50%นะคะอันนี้เข้าใจเนาะ ถัดมาค่ะ ตัว Double X นะคะก็จะมีแบบกล่องนะคะแบบ1เซต1เดือนนะคะอันนี้จะมีกล่องแข็งตัวนี้มาให้ด้วยนะคะแบบ refill ไม่มีกล่องนะจะมีแต่ตัวฟอยล์ข้างในมาให้นะคะ ไม่มีกล่องแข็งแต่มีเป็นกล่องกระดาษข้างในนะคะนี่เลยเห็นไหมอันนี้ก็จะมาในรูปแบบปกติก็คือมีทั้งแบบ6เดือนนะคะแล้วก็12เดือนอ่ะ ราคาของ แบบ refill 4,080 นะคะถ้าแบบเดือนเดียวก็คือ 2,148 เห็นไหมมีราคาที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะคะถ้าเป็นแบบ refill จะได้ความประหยัดมากกว่านั่นเองนะคะเพราะว่า1ก็คือไม่ต้องมีกล่องแข็งมาให้นะคะแล้วก็ซื้อครั้งเดียวเนี่ยเรากินได้2เดือนนะคะก็จะประหยัดราคาลงไปอีกก็เหมาะสำหรับคนที่เคยซื้อครั้งแรกเป็นแบบกล่องแข็งมีกล่องไว้ใส่แล้วไงครั้งที่2ก็ไม่จำเป็นซื้อแบบ refill ก็จะประหยัดกว่านะคะชุดถัดไปเนี่ยสำคัญมากเลยสำหรับ Artistry นะคะเราสามารถที่จะเลือกแบบนี้ได้เลยก็คือเลือกซื้ออะไรก็ได้ให้เกิน 2,500 บาท ต่อเนื่องกัน 6 ครั้งนะคะก็จะได้รับส่วนลด 1,250 บาทนะคะในเดือนที่ 6 ก็หมายความว่า ครึ่งหนึ่งของ 2,500 นั่นเองนะคะ เลือกซื้ออะไรก็ได้เลยนะเราก็เข้าไปคลิกเลือกในเลือกสินค้าตรงนี้นะคะ ถัดไปนะคะ ถัดไปก็คือ Spinach Plus นะคะ580แล้วน้ำมันปลา800นะคะถัดไปอีกมี garlic 1,088 Siberia Ginseng and Ginkgo Biloba นะคะ1,180 All Plant Protein ขนาด900กรัมนี่คือโปรตีนกระป๋องใหญ่ซึ่งจะประหยัดกว่าโปรตีนกระป๋องเล็ก2กระป๋องที่ขนาด450กรัมนะคะตรงนั้นเนี่ยจะกระป๋องละ 1,100 บาทแต่ถ้าซื้อแบบกล่องกระป๋องใหญ่แบบนี้เลยเนี่ยก็จะอยู่ที่ 2,092 ก็ได้รับส่วนลดนะคะลงมาประมาณเป็น100บาทเลยเหมือนกันนะคะ ถัดไปนะ Ginkgo Plus นะคะ 1,272 นะคะ ออสกิปเปอร์นะคะ 1,730 วิตามิน B plus ตัวนี้เนี่ยก็ราคาเนี่ยนะคะ480 เท่านั้นเองนะคะเราก็เลือกซื้อได้เลยนะคะ Green Tea Plus 1,575 แคลแม็กดี980 SHN 1,024 ผักและผลไม้รวมเข้มข้นอันนี้สำหรับผู้ใหญ่นะคะ 1,336 Chewable Fiber Blend ค่ะ เป็นไฟเบอร์แบบเม็ดชนิดเคี้ยวนะคะ 1,064 i Blend Plus Lutein 1,360 CLA 500 3,240 Chewable ผักและผลไม้รวมเข้มข้นนี้สำหรับของเด็กนะคะสำหรับของเด็กที่เคี้ยวได้นะก็620 Clear Complex 1,328 Fiber Powder เป็นไฟเบอร์แบบผงนะคะ 1,480 Primrose Plus 960 เลสเตอรอน 1,353 ซิเทนเช่ 1412 1,412 บาท แคลโล 1,196 Phytomix Powder Orange M 1,260 รสส้มนะคะ Acerola C รสเชอรี่ 1,260 เหมือนกัน แล้วก็ Lemon B นะคะรสมะนาวนะ 1,260 โปรตีนค่ะ เป็นกระปุก 450 กรัมนะคะ ก็มีรสช็อกโกแลต 1,380 นะคะ ราคาจะแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะ ให้เราดูราคาดีๆนะคะ และก็ green tea 1,328 แล้วก็สุดท้ายนะคะ เป็นเบอร์รี่นะคะ 1,380 นะ เบอร์รี่กับช็อกโกแลตจะราคาเท่ากันนะคะ green tea ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง และตัวนี้ค่ะ ที่ขายดีมากๆก็คือ All Plant Protein ขนาด 450 กรัม เห็นไหมตัวนี้ที่หนิงเอ่ยบอกไว้แล้วเมื่อกี้นะคะ เราก็สามารถจะเลือกได้เลย พอเราเลือกเสร็จนะคะ เราก็สามารถที่จะกดสั่ง แล้วก็พอสมัครแล้วก็กดสั่ง แล้วก็กดเพื่อไปชำระเงิน ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็แบ่งปันเรื่องราวของการซื้อยังไงให้คุ้มกรณีที่เรารู้แล้วว่าเราต้องกินต่อเนื่อง เพื่อเป็นอาหารนะคะ อาหารเสริมไม่สามารถทดแทนอาหารจริงๆได้ แต่ถ้าเรากินอาหารจริงๆแล้ว ไม่สามารถเติมเต็มสารเคมีเขาเรียกอะไรนะ สารที่ร่างกายต้องการอะสารอาหารที่ร่างกายต้องการได้นะคะ เราป้องกันการรับสารเคมีตกค้างจากผักผลไม้จริงๆอะเราก็เลือกตรงนี้เป็นทางเลือกนะคะ กินกันแบบยาวๆ แล้วก็คุ้มค่ากว่านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ